บุญจริง
เขาคือองค์บากใช่ไหม
มาขอบเขาได้ หยิกวานแล้ว นี่มาวันผ่าแล้วนี่ แล้วแล้วก็บิดไข่ตอกตอกตอกแห่แล้วนี่เดี๋ยว อืมให้ทำเป็นไข่เจียวสักหน่อย อร่อยเลยนะ ผ้าห่มไม่ใช่ บอกให้เล่นเล่นไม่เล่น น้องพี่จ๊ะนะไม่รู้เรื่อง
จะเรียกไหม ไม่เป็นคนละ มันกลัวมันใส่อะ
เยอะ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 
อย่าไปอย่าไป
เยอะ เยอะ เยอะเฮ้ยออกออกออก
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
เดี๋ยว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 
ไอ้ไง
ยอม
ไอ้ไง ไอ้ไง
กางเกงยีบเลยไม่ ไม่ไปยาล้างนี่ ไอ้บ้าเอ้ย จะถอดของเพื่อนอย่าดูไส้เอาซีดเลยเดี๋ยวของเราเล็กกว่า
ขอวัดกับกูอะ เดี๋ยวปลุกน้องชายไปไหน ปลุกน้องชายรับแล้ว
มันก็มืดหลับแล้วเที่ยงคืนกว่าแล้ว ไม่ตื่นตื่นหกโมงเช้า
อย่าลงเฟซนะพี่จ้า ไอเฟรมเห็นถูกเดี๋ยวน้อง ไอเฟรมเห็นเดี๋ยวกูถูกละ
ลงเลยพี่จ้าไม่ต้องห่วง ปิดได้แสบตา ปิดได้แสบตาเขาจะหลับจะนอนแทบไม่รู้เรื่อง
จะไม่ออกเว้ย
จะไม่ถ่ายบ้าเลย นอนแบบนั้นยังเลย ของนั้นได้ปิดเขาเลย บ้าบอคอแตก อืม เฮ้ย โอ้พอดีคันคันนายคันเลย อย่าสะเทือนมากไปเดี๋ยวเจ็บขี้ เฮ้ยโชคดีมือบางอยู่ ไม่โง่หรอก เห็นที่ฉลาดอันดับหนึ่งนะ เหนือโลก ติดไทยเรื่องน้ำจ้ะ นอนนอนนอน